ระวังภัยไซเบอร์ เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เราจะมาเตือนภัยเทคนิคการหลอกแบบ 2 ชั้น เราเคยนำเสนอไปแล้วนะการยืนยันตัวตน2ชั้นใช่ไหมครับคุณพยักหน้าเป็นหุ่นยนต์เลย
อืม ยืนยันตัวตน
คุณมีชีวิตหน่อยสิ
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับยืนยันตัวตน2ชั้นแต่โจรก็หลอกแบบ2ชั้นได้
โห พี่โดนหลอกแน่
ใช่นะฮะมีสถิติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในปี 2566 นี้นะครับการแจ้งความคดีออนไลน์ 5 อันดับ อันดับ 1 คิดว่าหลอกลวงประเภทไหนครับ
หืม Two step
ไม่
เงิน
อันดับ 1 คือหลอกลวงในการซื้อขายสินค้าและบริการ
เงิน
คือซื้อสินค้าเอารูปหลอกเอารูปมาหลอกใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นสถานที่พักที่เราเคยนำเสนอไปอ่ะเป็นเพจโรงแรมรีสอร์ทที่พักแล้วก็พอจองเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นเพจปลอมแล้วก็ไม่ได้ คดีแบบนี้มีเยอะมากถึง 2,000 กว่าคดีนะครับขึ้นอันดับ 1 เลยนะครับอันดับ 2 คือหลอกลวงให้โอนเงิน โดยจูงใจว่าจะสร้างรายได้พิเศษเนี่ยโทรมาชวนเงี้ยน้องๆอยากทำรายได้พิเศษไหมหรือทำเป็นป้ายโฆษณาใน Facebook เนี่ยรายได้พิเศษวันละ500ต่อวันไม่มีอะไรมากแค่นั่งทำงานวันละ1ชั่วโมงเท่านั้น
โห
พอสมัครเข้าไปปุ๊บเขาก็จะบอกว่า อันนี้ต้อง เสียค่าสมัครก่อน400 บาทพอจ่ายค่าสมัครไปปุ๊บก็โดนเชิดไปอันดับ3คือหลอกลวงให้กู้เงิน
คือยังไงอ่ะ
หลอกลวงให้กู้เงินบอกเลยกู้เงินง่ายๆเลยมีเงินกู้ให้คุณอย่างทุกวันนี้ส่ง SMS มาใช่ไหม กู้เงินง่ายๆเลยอยากได้เงินกู้สัก 50,000 ไหมกดคลิกลิงก์นี้ใช้เวลา5นาทีได้เงินเลย 50,000 คลิกเข้าไปปุ๊บอ๋อคุณต้องทำการลงทะเบียนก่อนซึ่งต้องเสียค่าลงทะเบียน400 บาท เอาอีกแล้ว อันดับ4จะเป็นการหลอกลวงให้ติดตั้งโปรแกรมแล้วก็ไปโอนเงินออกจากบัญชีเราโอ้อันนี้อันตรายมาก
อ๋อที่พ่อบอกวิธีเช็คไง
ใช่โชคดีมากๆนะครับที่วิธีที่เป็นอันดับ4เนี่ย คือมันแพร่หลายไม่มากจำนวนคดีมีน้อยถ้ามีจำนวนคดีเยอะๆจะมีผู้เสียหายเยอะมากนะฮะแล้วก็อันดับ5คือ call center คือโทรมาข่มขู่มาจากหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้นะครับแล้วก็บอกว่าคุณมีความผิดนะคุณจะต้องโอนเงินเข้ามาเพื่อทำเรื่องปิดบัญชีตรงนี้ก่อนทีนี้ไอ้ระบบหลอก2ชั้นเนี่ยมันมาของใหม่มันเป็นของใหม่ยังไม่มีสถิติว่าอยู่ในอันดับไหน
มี
ระบบหลอกแบบ2ชั้นเนี่ยเขาปลอมตัวเป็นการไฟฟ้าครับ
ยังไงอ่ะ
ปกติเราต้องจ่ายค่าไฟทุกเดือนใช่ไหม ก็จะมีบิลการไฟฟ้ามา งานนี้มันมาทาง SMS ก่อนครับหลอก2ชั้นคือมาทาง SMS ก่อน
SMS
แจ้งออกมาว่าเนื่องจากบ้านคุณที่พักอาศัยอยู่นี้นะครับมีการคำนวณค่า FT ไฟฟ้าผิด ทำให้ค่า FT ไฟฟ้าเนี่ยเก็บเกินมานะครับ คุณจะต้องติดต่อยังเจ้าหน้าที่ต่อไปนี้สร้างเว็บไซต์ปลอมขึ้นมานะ step 2นะฮะ คนส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองจ่ายค่าไฟไปเกินเพราะว่าค่าไฟแพงอยู่แล้วทุกเดือน พอบอกว่าได้เงินคืนก็อยากได้เงินคืน ก็โทรไปพอโทรไปปุ๊บเขาจะหลอกว่าอันนี้ต้องไปลงแอปพลิเคชันของการไฟฟ้าก่อนนะครับ หลอกชั้นที่2คืออะไรรู้ไหม ส่งลิงก์มาให้เราทาง LINE หรือทาง SMS แล้วให้เราคลิก คลิกเข้าไปเจอ Google Play Store ปลอมครับถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ
มีด้วยเหรอ
แล้วเราก็เข้าใจว่าเป็นของจริงแล้วเราก็ไป sign in Gmail เราก็ไปโดนขโมยอีเมลก่อนเลยนะ อันดับ2ให้เราดาวน์โหลดแอปเถื่อนเข้าไปอีก แล้วพอใส่แอปเถื่อนเข้าไปเนี่ยก็จะสามารถควบคุมโทรศัพท์เราได้แล้วก็ไปโอนเงินจากบัญชีของเราออกมา เนี่ยหลอก2ชั้นเลยส่ง SMS มาหลอกก่อนหรือถ้าโทรมาหลอกก่อนเสร็จแล้วหลอกให้เราไปติดตั้งแอปแล้วก็ใส่ Play Store ปลอมเข้ามา
ครับ
เนี่ยน่ากลัวไหม หลายคนคิดว่ามาจากการไฟฟ้าจริงๆ MEA จริงๆนะฮะโดนเข้าไปนี่โอ้โหหลายคนกำลังตอนนี้คดีประเภทนี้นะครับยังมีจำนวนไม่มากแต่ก็เป็นลูกเล่นใหม่ๆของทางมิจฉาชีพที่สร้างขึ้นมา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นใครที่ดูรายการนี้แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับอย่าไปเพิ่มยอดคดีที่เขาทำสำเร็จเพิ่มขึ้นนะฮะให้เรียนรู้แล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับคือยังไงก็ตามคุณคิดไว้ง่ายๆจะเป็นบริการรูปแบบไหนก็ตามแต่จะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อแบบไหนก็ตามแต่ ถ้าบอกว่าคุณจะได้เงินคืนหรือคุณจะได้เงินมาง่ายๆหรือคุณจะทำงานนิดเดียวแล้วได้เงิน แต่ก่อนที่คุณจะได้เงินคุณต้องเสียเงินอะไรบางอย่างก่อน เช่นไปเปิดบัญชีไปลงทะเบียนไปเปิดคู่ค้าไปทำการสต็อกของอะไร ถ้าต้องเสียเงินก่อนอันนั้นคือหลอกแน่นอนนะครับคิดง่ายๆเลย จะมา solution ไหนก็ตามแต่จะมาเป็นหน่วยงานอะไรก็ตามแต่ถ้าบอกว่าต้องเสียเงินก่อนเท่านั้นเท่านี้ให้คิดไปเลยครับว่าหลอกลวงแล้วก็อย่าไปเชื่อ ถ้าเราพร้อมใจกันอัปเดตความคิดกันเป็นแบบนี้แล้วไม่โดนหลอก โจรทำงานยากขึ้นเขาก็อดอยาก เขาจะได้เลิกเป็นโจรแล้วก็ไปทำมาหากินอย่างอื่น นะครับ